Anuban Uttaradit แหล่งประสิทธิ์ประสาทวิชา ลูกหลานล้วนก้าวหน้า ทุกแหล่งล่าต่างชื่นชม
สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคน วันนี้นะคะก็มาพบกับครูนุ้ยในรายวิชานาฏศิลป์กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 นะคะ วันนี้นักเรียนที่น่ารักของครูเนี่ยจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับนาฏยศัพท์ขั้นพื้นฐานจำได้ไหมว่านาฏยศัพท์หมายถึงอะไร นาฏยศัพท์ก็หมายถึงศัพท์ที่เราใช้เกี่ยวกับการรำไทย ไม่ว่าจะเป็นโขนละครฟ้อนรำล้วนแต่ต้องใช้นาฏยศัพท์ทั้งสิ้นนะคะแล้วในวันนี้นักเรียนจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับนาฏยศัพท์ส่วนขานะคะ พร้อมหรือยังเอ่ยถ้าพร้อมแล้วให้นักเรียนยืนขึ้นเลยค่ะแล้วเดี๋ยวปฏิบัติตามครูนุ้ยไปทีละท่านะคะ ก่อนอื่นเลยให้นักเรียนเอามือสองข้างเท้าสะเอวไว้แบบนี้นะคะจากนั้นเราจะเรียนท่าแรกกันท่าแรกที่เราจะเรียนกันในส่วนของนาฏยศัพท์ส่วนขาก็คือท่ากระทุ้งเท้านั่นเอง ครูนุ้ยจะหันข้างให้นะคะเผื่อนักเรียนจะได้เห็นชัดเจนเห็นไหมว่าครูนุ้ยเหลื่อมเท้าขวาไปด้านหน้านะคะครูนุ้ยจะ ย่อนะคะแล้วก็ ก้าวเท้าไปข้างหน้า จากนั้นนักเรียนดูเท้าด้านหลังเราจะใช้จมูกเท้าสัมผัสกับพื้นจมูกเท้าก็คือส่วนที่เป็นเนื้อนูนๆต่อจากนิ้วเท้าของเรานะคะเราจะไม่ใช้นิ้วเท้าเรากระแทกพื้นอย่างนี้นะคะไม่ใช่นะคะ ย่อลงจากนั้นใช้จมูกเท้ากระแทกกับพื้นเบาๆแบบนี้ ปึ๊กเบาๆแบบนี้นะคะอันนี้คือการกระทุ้งอีกครั้งนะคะกระทุ้ง ปึ๊บอย่างนี้นะคะแล้วก็ ท่าต่อไปที่เป็นท่าต่อเนื่องก็คือยกเท้านั่นเองนะคะ เดี๋ยวคุณนุ้ยทำข้างนี้อีกข้างหนึ่งนะคะ ย่อ กระทุ้ง แบบนี้ปึ๊บ ท่าต่อไปนะคะเป็นท่ากระดกเท้านะคะท่ากระดกเท้าคุณนุ้ยบอกแล้วเมื่อกี้เป็นท่าต่อเนื่องจากกระทุ้งเท้านะคะพอนักเรียนก้าวเท้าไปย่อกระทุ้ง ยกกระดกขาขึ้นให้นักเรียนดันเข่าไปด้านหลังให้มากที่สุด เราจะไม่โน้มตัวไปข้างหน้า มากจนเกินไปให้นักเรียนทรงตัวให้สมดุลกันนะคะ คุณนุ้ยจะทำอีกข้างหนึ่งนะคะ กระทุ้งเท้าแล้วตามด้วยกระดกแบบนี้ ค่ะต่อไปนะคะเป็นท่า ก้าวไขว้ไปด้านหน้านะคะ คุณนุ้ยจะทำให้ดูด้านหน้าก่อนคุณนุ้ยจะ ประเท้าการประเท้าก็คือการที่เราเนี่ยใช้จมูกเท้าสัมผัสกับพื้นเบาๆปึ๊บยกถ้าเป็นตัวพระเราจะกันเข่าออกแบบนี้นะคะในที่นี้คุณนุ้ยจะทำตัวนางยืดก้าวไขว้ไปด้านหน้าแบบนี้ให้ปลายนิ้วของเราเฉียงไปทางนิ้วก้อยนะคะจากนั้นย่อลงทีนี้คุณนุ้ยจะลองทำด้านข้างให้นักเรียนดูนะคะ ย่อเปิดปลายเท้าประ ยก ยืดก้าวไขว้ไปด้านหน้าแล้วก็ย่อลงเห็นไหมว่าตัวเราจะไม่โน้มไปอย่างนี้หรือว่าแอนไปด้านหลังจนเกินไปให้ดันหลังไว้นะคะให้ balance สมดุลกันโอเคนะคะและท่าสุดท้ายในวันนี้ที่เราจะเรียนกันก็คือท่าก้าวข้างนะคะ คุณนุ้ยจะ ประเท้าซ้าย ยกจากนั้นเห็นไหมคะคุณนุ้ยจะแยกเข่าออกก้าวไปด้านข้างแล้วหลบเข่านี้ ปึ๊บนะคะเอียงศีรษะ เราจะไม่เอียงไปอย่างนี้นะคะเด็กๆเราจะเอียงไป ข้างด้านข้างที่เป็นเท้าหลังนะคะ คุณนุ้ยจะทำอีกข้างหนึ่ง คุณนุ้ยจะประเท้าขวา ยืด ก้าวข้างแล้วหลบเข่าซ้ายแบบนี้ ทำได้ไหมคะเด็กๆโอเควันนี้เราเรียนรู้เกี่ยวกับนาฏยศัพท์พื้นฐานในส่วนของขาไปแล้วนะคะในชั่วโมงหน้าหรือในคลิปวิดีโอหน้าเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับนาฏยศัพท์ส่วนมือ นะคะว่ามีท่าอะไรบ้างเอ่ยที่เราจะเรียนรู้กันในชั้นป.3 วันนี้คุณนุ้ยก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะสวัสดีค่ะ